สาวอยู่มาเล่นขี้ตมพี่น้อง <laughs> มาอยู่ท่ามกลางน้องสาที่สาวอยู่ขุดไว้แล้วก่อนหน้านี้อยากให้มันได้ประโยชน์หลายทางกว่านี้ค่ะไหลบัว เป็นบัวกินหมากนะคะพี่น้องบัวกินหมากสาวอยู่ว่าเอ้ยเห็นเพิ่นขายกันเบิดปีเบิดแล้งเนาะค่ะพี่น้องสี่ฝักห้าฝักจังซี่ค่ะแล้วแต่ขนาดเนาะค่ะ กำละสิบกำละเศร้าบาทจังซี่ค่ะสาวอยู่ก็เลยว่าเอ๊ะอยากปลูกคือกันสาวอยู่มาเอาบัวมาเอาบัวน้ำอาค่ะบ่คิดว่าสิได้ขายแม่นบ่
นี่ จ้าแม่นโอ้ได้ขายหลายได้ทีละสี่ห้าร้อยพุ่นเด้
อาเพิ่นได้ขายตลอดมื้อละเท่าใดอามื้อละจักร้อย
สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นแหล้ว
สี่ร้อยห้าร้อยเฉพาะบัวอย่างเดียวค่ะพี่น้องไหลแบบนี้ เดี๋ยวสาวอยู่จะเอาไปปลูก นี่นี่
นั่นละตัวมันแท่งขึ้นนั่น
โอ้ขาวๆอวบๆ
ได้น้อย
เขาจะมียอดมีไหลนี่เขาเอิ้นไหลค่ะพี่น้องนี่ยอดยอดนี่แหละค่ะที่เพิ่นจะเลื่อยขึ้นมาแล้วก็จะมาเป็นใบตัวนี้ก็จะออกใบก็จะมาเป็นตัวนี้ นี่เสียบใส่กับขี้ตุ่มเลยก็เอาใบเพิ่นเนี่ย ลอยให้เพิ่นอยู่ทั้งเหนือน้ำจังซี่เลย ก็จะนี่ค่ะก็แล้วแล้ว ค่ะก็เอาใบสีเขียวเพิ่นนี่ ให้เพิ่นสังเคราะห์แสงเดี๋ยวเพิ่นก็หักเพิ่นก็จะเดินของเพิ่นไปเอง นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไหนามีเขาเกิดเขียวๆส่วนด้านนี้ก็จะเป็น บ่อบัวสระบัว สระหน่วยนูนทั้งพูนก็จะเป็นต้นซักสาวอยู่ก็จะปลูกกระท่อมน้อยแนมลงมาแล้วก็จะเห็นบัวเขียวขาวดอกสวยๆฝั่งนี้ก็จะเป็นไหนาอู้เว้าแล้วแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ <laughs> สาวอยู่มาเล่นขี้ตมพี่น้อง <laughs> มาเล่นขี้ตม ในช่วงเวลาแรงๆนะคะเล่นขี้ตมแล้วก็สิเข้าคอกนะว้ายบ่แม่นสองตัวนั่นเด้บ่แม่นบุญมีกับบุญมานะสาวอยู่มาอยู่ท่ามกลางน้องสาที่สาวอยู่ขุดไว้แล้วก่อนหน้านี้บ่อนี่เป็นบ่อเก่าค่ะพี่น้อง ที่สาวอยู่เลี้ยงหอยอยู่แล้ว เดิมที่เดิมแรกเลยสาวอยู่เลี้ยงกบค่ะพี่น้อง เลี้ยงกบแล้วสาวอยู่ก็เลยมาเลี้ยงหอยก็เอาหอยมาลงเลี้ยงหอยตอนนี้ก็บ่แม่นว่าบ่มีหอยเด้อค่ะพี่น้องที่เห็นสาหล่นๆที่บ่มีน้ำนี่หอยก็ยังมีหลายคือเก่าแต่ว่า สาวอยู่เนี่ยคิดว่าอยากให้มันได้ประโยชน์หลายทางกว่านี้ค่ะพี่น้องนี่ ประโยชน์หลายทางกว่านี้จังใดก็คือ หอยเขาไม่เขามีกินอยู่แล้วแล้วจะกินแต่หอยอย่างเดียวสาวอยู่ก็เลยว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดประโยชน์ได้หลายกว่านี้กับการที่เลี้ยงหอยแล้วสาวอยู่ไปตลาดมา สาวอยู่เห็นเพิ่นขายฝักบัว ฝักบัวกินหมากกินเม็ดเฮานี่ค่ะพี่น้อง สาวอยู่ก็เลยว่า เอ๊ะ สาหน่วยนี่ ถ้าเฮาเอาบัวมาลงคู่กันกับหอยสิเป็นจังไดเพราะว่าเอาบัวมาลงแล้วหอยเพิ่นก็ยังอยู่ของเพิ่นได้เนาะค่ะเฮาจะกินหอยเฮาก็มางมกินก็ได้ สาวอยู่ก็เลยว่า เอามาปลูกสาวอยู่ก็ไปหาพันธุ์มานี่ค่ะ ไหลบัว เป็นบัวกินหมากนะคะพี่น้อง นี่ เป็นไหลแบบนี้ค่ะเอามาปลูกบัวกินหมากสาวอยู่ว่าเอ้ยเห็นเพิ่นขายกันเบิดปีเบิดแล้งเนาะค่ะพี่น้อง สี่ฝักห้าฝักจังซี่ค่ะแล้วแต่ขนาดเนาะค่ะ กำละสิบกำละเศร้าบาทจังซี่ค่ะสาวอยู่ก็เลยว่าเอ๊ะอยากปลูกคือกันน้องนี่ก็น่าจะได้หลายเติบอยู่ก็เลยไปสรรหามาสรรหามาหาไปหามาพี่น้องอาสาวอยู่เป็นคนปลูกเพิ่นก็ปลูกขายคือกันเนี่ยค่ะสาวอยู่ก็ไปเอามาเมื่อวานนี้ค่ำๆมืดๆ พี่น้องสาวอยู่มาเอาบัวมาเอาบัวน้ำอาค่ะเป็นบัวกินหมาก บัวขาวนี่ค่ะพี่น้องดอกขาวๆแต่ว่าออกมากินหมากกินฟักที่เขาเคยกินน้ำตลาดซื้อไหมค่ะเพิ่นนะคะนี่แหละค่ะสาวอยู่จะเอาไปปลูกอยู่ สวนสาวอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มากก็จะค่ำแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาตอนมืดนี่แหละค่ะเพราะว่าภารกิจเฮาหลายก็เลยเดี๋ยวมาเอาค่ำๆ ก็เดี๋ยว ไต่ไฟเอาคือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไต่ไฟเก็บเอาเดี๋ยวกระทางมาเบิ่งกันค่ะว่าสาวอยู่จะได้หลายบ่เพราะว่ามันก็มืดแล้วเนาะค่ะกว่าจะได้มาจะมาตอนเช้าตอนสวยก็มีภารกิจอย่างอื่นที่เร่งด่วนค่ะพี่น้องไปเดี๋ยวไปเอาบัวกันเลยค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันค่ะ ดอกขาวๆงามๆเนี่ย นี่ น้องบักใหญ่หนึ่ง
ของตอนนั้นน้ำน้อยๆนึงจูบน้ำลงนี่ก็เอามาเหน็บไว้หกเจ็ดต้น
เอามาปลูกแค่หกเจ็ดไร่นี่นะอา
เอออยู่มุมนั่นน่ะมุมแกนั่นน่ะอามาเฮ็ด
คืออาอาว่าสิเอามาขายหรือเอามาปลูกให้มันมีซื่อๆบ่คิดว่าสิได้ขายแม่นบ่
บ่ฮู้บ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้ จ้าแม่นโอ้ได้ขายหลายได้ทีละสี่ห้าร้อยพุ่นได้อยู่
ป๊าด
นี่ อืม
เป็นไหลแบบนี้แม่นบ่อาที่อาเอามาแบบนี้เนาะ
จ้าจ้าแบบนี้ล่ะ
นี่เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องแนมเห็นกันบ่เนาะมันก็มืดแล้ว อาแล้วก็เอามาปลูกไว้มุม สระแล้วนี่ล่ะถ้าว่าสระก็บ่คือสระมันเป็นไร่นาที่อาดันดินขึ้นแม่นบ่อา
อืมดันขึ้นขึ้นบ่เลิก
อืม ดันขึ้นบ่รู้เบาต่อมลงไปกับ
นั่นเด้ว่า
บ่บ่เลยหัวเข่าเด้อค่ะพี่น้องนี่เบาต่อมเพิ่นลงเอาอยู่ข้างล่าง
บ่สอดเกิบซั่นเด้อล่ะ นั่นเด้
ขายหมากมันนี่ขายอยู่ตลอดเลยเป็นว่า
แม่น
โอ้อาเพิ่นได้ขายตลอดมื้อละเท่าใดอามื้อละจักร้อย
สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นแหล้ว
สี่ร้อยห้าร้อยเฉพาะบัวอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
อืม
นี่ล่ะที่สาวอยู่อยากปลูกเป็นไหลแบบนี้ เดี๋ยวสาวอยู่จะเอาไปปลูกอยู่สวนสาวอยู่ นี่บ่ต้อมจกเอาอยู่ทั้งไอ้ขอบขอบสระนี่ นี่ค่ะพี่น้อง มืดๆแล้วจกเอาอยู่ขอบขอบสระนี่ก็ได้แล้วบ่ต้องเข้าไปลึกพูนสระพี่น้อง ปลูกให้มันมีในสวนเจ้าของบ่ได้คิดว่าสิขายหมาก บัดพอมันแพร่แล้วได้ขายมื้อละ ห้าร้อยหกร้อยว่าซั่น
แต่ว่าคันเพี้ยนได้ดีนี่อุ้ยคือสิอันใหญ่อยู่
ใส่ปุ๋ยแม่นบ่คะ
เออขี้ไก่เฮาดิหว่านลงเลย
ใส่ขี้ไก่ซื้อปุ๋ยคันปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยยูเรียบ่อะ
ก็อยู่เรียปุ๋ยหมักแล้วแต่สิหาได้
อืมก็ขี้ไก่เฮานี่ลงไปนี่ก็งามเก็บได้ตลอดเด้เนาะอา
อืม ตีแจ อืมมีน้ำเบิดแล้งแล้ว ท่อน เป็นเป็นเน็กลงให้ใบมันก็ลอยล่องขึ้นโลด
บ่ต้อมจะก็เก่งเนาะ
ไปอยู่บ่
บ่แม่ย่านแม่คัน
บ่แม่ยานแม่คัน
จกไปเออจกเป็นเก่งอยู่เลยนั่น
เอาถุงมือจะคือว่าเอามันบ่ถนัดบ่
มันก็หา
แจกแจกหยอดแบบนี้เนาะ
เออเออ
อืมใส่ใส่ใส่อ่ะเบิ่ง
ขาวๆนี่นี่นี่
นี่ นี่
นั่นละตัวมันแทงขึ้นนั่น
โอ้ขาวๆอวบๆอ๋อตัวมันแทงขึ้น
ตัวมันแทงไปน้ำให้หน้า
นี่บ่เขาจะเอาเอาเอาสิเป็นเน็บเลยมันบ่
อืมเน็บลงขี้ตมโลด
เอาหลายขอกันเนาะ
แล้วแต่ใบมันก็โผล่ขึ้นล่องๆ
นี่นะนี่นี่นอวังจะว่าหยังไง
<laughs>
ไม่ได้นอน แต่ว่ามันหัน
นี่ค่ะเขาจะมียอดมีไหลนี่เขาเอิ่นไหลค่ะพี่น้องนี่ยอดยอดนี่แหละค่ะที่เพิ่นจะเลื่อยขึ้นมาแล้วก็จะมาเป็นใบเลื่อยไปเรื่อยๆนี่ค่ะนี่ก็หากเพิ่นนี่ก็ใบเพิ่นกำลังจะขึ้น ตัวไหลขาวๆเพิ่นเนี่ยก็จะมาเป็นตัวนี้ล่ะค่ะ ตัวนี้ก็จะออกใบก็จะมาเป็นตัวนี้ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งว่าสาวอยู่ปลูกบัวจะงามบ่หรือจะเกิดได้ส่ำใดจะเป็นจังใด เดี๋ยวมาปลูกกัน น้องนี่เดี๋ยวสาวยุก็จะปลูก ลองเบิ่งก่อนถ้าเหลือจากน้องนี่แล้วสาวยุก็จะไปปลูกอีก สองบ่อทั้งพุ่นสาวยุให้รถไถเพิ่นดันขึ้นให้สองบ่อความกว้างความยาวก็น่าจะบ่ต่างกันดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าก็จะบ่ลึกซ้ำเนาะตัวนี้เนาะค่ะเพราะว่าตัวนี้สาวยุขุดบ่อเนี่ยสาวยุขุดอีกสองบ่อฟังทั้งพุ่นน่ะสาวยุใส่รถไถดันมันก็จะบ่ลึกแห้งแต่ว่าความยาวก็บ่ต่างกันปานใดค่ะพี่น้องเดี๋ยวบัวปลูกบ่อนี่แล้วเหลือจากบ่อนี่เดี๋ยวสายุก็จะไปปลูกบ่อคุณอีกเทื่อนึงค่ะเป็นสามบ่อค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องสาวยุพามาเบิงตรงที่สาวยุว่าสองบ่อที่ให้รถไถเพิ่นดันให้นี่ค่ะอยู่ข้างหลังสาวยุนี่เลยสองบ่อยาวไปถึงพูนต้นสักอยู่คู่สาพุ่นละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิงกันว่าการปลูกบัวครั้งแรกของสาวยุเนี่ย เขาเป็นจังใดสาวยุก็บ่ได้มีความรู้ว่าปลูกแบบใดจังใดเพื่อจังสิงามดอกค่ะพี่น้องแต่ว่า อาเพิ่นว่าก็เอาเสียบลงในขี้ตมมันก็ขี้เล่นอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองเพิ่นว่า ก็เดี๋ยวมาปลูกกันเลยนี่เอาหากเพิ่นไหลเพิ่นเนี่ยค่ะ เสียบใส่กับขี้ตมเลยก็เอาใบเพิ่นเนี่ย ลอยให้เพิ่นอยู่ทั้งเหนือน้ำจังซี่เลย เดี๋ยวจะลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสายุจะเริ่มปลูกจากหม่องนี้เลย นี่ นี่สายุจะปลูกตรงนี้เลย ความห่างสายุว่าจะปลูกเมตรหนึ่งค่ะพี่น้องบ่ปลูก ที่แห้ง มันขยายคราวเดียวอาว่านี่ก็จะให้ใบเพิ่นลอยอยู่จังซี่ ให้ขี้ตมถมปลูกใต้ขี้ตมขี้ตมก็มี เลิกอยู่เพราะมันมันเป็นหนองเก่าเนาะ นี่ก็จะนี่ค่ะก็แล้วแล้ว ดำคือเฮาดำหน้านี่แหละค่ะพี่น้องเอาขี้ตมถมมองหากมองไหลเพิ่นไว้นะคะ ก็ให้มันมีใบนำ มีใบเพิ่นสังเคราะห์แสงใบสีเขียวเพิ่นเนี่ยค่ะ ก็จะมาปลูกทั้งที่อีกนี่เลยเอาใบนี่เลยลงลงนี่เลยอะความห่างประมาณนี้อะเอาขี้ตมถมหากเพิ่นไว้เลยค่ะไว้หากเพิ่นลอยนี่ค่ะก็เอาใบสีเขียวเพิ่นนี่ให้เพิ่นสังเคราะห์แสงเดี๋ยวเพิ่นก็หากเพิ่นก็จะเดินของเพิ่นไปเองน้ำก็บ่ได้เลิกเด้อค่ะพี่น้องเครื่องแข้งนี่ล่ะค่ะเพราะบ่อนี่สาวอยู่ก็บ่ได้ขุดเลิกไปเอามาคำๆมืดๆค่ะ <laughs> ไปจกเอามืดๆก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะค่ะแต่อาเพิ่นว่าบ่ต้องปลูกที่แห้งก็ได้เดี๋ยวมันก็จะขยายของเพิ่นไปเองว่าซั่นไหลเพิ่นไปได้เร็วอยู่อาว่าว่าซั่นนี่ค่ะนี่นี่ใบก็ลอยไปเลยว้าวแค่มาปลูกนี่ก็ดีใจเลยเด้พี่น้องเพราะว่าเคยเห็นเพิ่นปลูกกันเนาะค่ะในโทรศัพท์เฮาจั่งซี้เฮาเบิ่งเห็นสระบัวเป็นบัวสวยๆเฮาเบิ่งก็งามๆเนาะค่ะก็สิมีเป็นของเจ้าของแล้วก็บ่รู้ว่า <laughs> จะงามส่ำของเพิ่นบ่แต่ว่าก็คิดภาพไว้แล้วว่าอุ้ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะออกดอกจั่งซี้จั่งซี้นะค่ะพี่น้องแค่นี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> เนี่ยแหละค่ะเหลือจากปลูกสระหน่วยนู่นก็จะเอามาลงนี่นวดมองที่สาวอยู่ดันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยบ่ได้เลิกซ้ำสาตรงนู่นค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่รถไถดันเนาะค่ะแต่ว่าก็จะติดให้หน้าบรรยากาศดีวะค่ะพี่น้อง <laughs> ดึงฝ่าๆเบิ่งเนี่ยใบเพิ่นทับกันมุนดึงไปเอามืดๆเนาะ <laughs> เวลาบ่มีเวลาหลายแห่ง <laughs>
อย่าคิดว่าเรามีเวลาเหลือพอที่จะท่า ชีวิตมีเวลาจำกัด โลกมันหมุนเร็วขึ้นซุมื้อ ตื่นมาอีกเทื่อ เราอาจสิพ้อว่าเราบ่เหลือแรงแล้ว อยากเฮ็ดหยังให้ฟ้าวเฮ็ด อยากไปไสให้ฟ้าวไป ทุกจุดหมายท่าเราได้ แต่เวลาบ่เคยท่าไผ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่นามีข้าวเกิดเขียวๆส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบ่อบัวสระบัวสระหน่วยนูนทั้งพูนก็จะเป็นต้นซักสาวอยู่ก็จะปลูกกระท่อมน้อยแนมลงมาแล้วก็จะเห็นบัวเขียวขาวดอกสวยๆฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่นาอู้เว้าแล้วแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะนี่ละค่ะบ่เลิกค่ะพี่น้องบ่เลิกเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นยาวเพิ่นกว้างเพราะว่าเป็นรถไถดันนี่ค่ะแค่นี้เองถ้าตรงกลางก็จะประมาณครึ่งแข้งนี่ค่ะบ่ลึกพอดีเลยลงเก็บบัว ช่วงนี้หน้าฝนน้ำก็จะ บ่อึดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำก็จะบ่อึดฝนตกมาเรื่อยๆแต่ว่าหน้าแล้ง เฮาก็มีโซลาร์เซลล์อยู่เดี๋ยวปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ใส่บัวเพิ่นก็จะขึ้นอยู่ได้ตลอดเพราะว่าเฮามีน้ำขังเซาอยู่ว่า เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ขังน้ำอยู่ได้อยู่ ไป บรรยากาศยามแลงเสียงกบเสียงเขียดบ้านเฮาค่ะพี่น้องผู้ใดคิดเห็นบ้านก็เบิ่งคลิปสาวอยู่เด้อค่ะเพื่อจะได้คิดฮอดบ้านเสียงกบเสียงเขียดนี่ล่ะค่ะยามหนาไร่หนานานะคะพี่น้อง
คนเฮาเกิดมาเพื่อเฮ็ดชีวิตให้เจ้าของพอใจ บ่แม่นเฮ็ดชีวิตให้ผู้อื่นพอใจ อย่าฟังเสียงความคิดของไผจนบ่ได้ยินเสียงหัวใจของเจ้าของเอง ตอนนี้สาวอยู่ก็อยู่ในสถานการณ์นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ผู้บางคนเพิ่นก็ว่า เป็นหยังออกมาเฮ็ดอิหยังเฮ็ดงานดีๆมีเงินเดือนดีๆกินอยู่แล้ว เป็นหยังคือต้องออกมาลำบากนำไร่นำนาเนาะพี่น้องบ่ว่าสิคิดอิหยังหรือสิเฮ็ดอิหยังถ้ามันคือสิ่งที่ดีก็เฮ็ดไปเถาะคนเดียวที่เฮาจะตั้งความหวัง แล้วก็เชื่อได้ในโลกใบนี้ก็มีแค่ตัวเฮาเองนี่ล่ะ ชีวิตก็แบบนี้ล่ะเนาะพี่น้อง ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตเด้อค่ะ
ถ้านึกภาพแล้ว ปลูกบัวถ้าคือจังความคิดเนาะค่ะพี่น้องคนเฮามันก็คิดวาดฝันไปเนาะสิ่งที่เฮาอยากค่ะพี่น้อง บัวขึ้นมาสวยๆงามๆค่ะแล้วตรงสุดต้นสักฟังทั้งพูน สุดต้นสักฟังทั้งพูนทั้งพูนล่ะค่ะทั้งหลังเสาอยู่พูนเสาอยู่ก็จะคิดว่าจะปลูกกระท่อมน้อยเพราะว่าตรงนู้นน่ะหน้าแล้ง ต้นสักมันก็ไม่ห่มลมเย็นเนาะค่ะก็จะปลูกกระท่อมน้อยไว้ตรงพูนค่ะปลูกกระท่อมน้อยไว้ก็พอดีมีสระบัวหนองบัวก็จะออกดอก มีใบงามๆมีหมากให้กินจังซี่นะคะความคิดกะโครงการนี้ <laughs> ก็จะคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องกว่าจะได้เนาะค่ะมันก็เวียกหลายก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะก็อาจจะช้าแน่ค่ะแต่ว่าก็ สาวอยู่ก็อยากบอกพี่น้องว่านี่ล่ะค่ะคือสิ่งที่สาวอยู่จะเฮ็ด จะปลูก ก็เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะเดี๋ยวสาวอยู่จะอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆค่ะว่า บัวสาวอยู่เนี่ยที่ปลูกไปเนี่ยมันเกิดจำใดมันงามบ่มันเป็นจังใดเดี๋ยวจะอัปเดตสู่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องสาวอยู่ก็ขอฝากช่องฝากเพจฝากครอบครัวน้อยๆของสาวอยู่ในเด้อค่ะว่าสาวอยู่เนี่ยลาออกจากงานมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเนี่ยมีอีหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเป็นเกี่ยวกับเกษตรหรือว่าเป็นบันเทิงแบบใดเกี่ยวกับครอบครัวการดำรงชีวิตหลังจากออกจากงานของสาวอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวสาวอยู่จะอัปเดตสู่เบิ่งนะจ้า